การนิ่งเงียบถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุด ในการรับมือกับคนที่เกลียดหรือไม่ชอบคุณ เพราะมันไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องพลังงานของคุณเท่านั้นแต่ยังเป็นการตอบโต้โดยไม่ตอบโต้ ที่สะท้อนถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงกว่าต่อไปนี้คือสามวิธีนิ่งเงียบเพื่อเอาชนะคนที่เกลียดคุณอย่างมีชั้นเชิงและสง่างาม หนึ่ง นิ่งเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายควบคุมอารมณ์คุณ ได้ คนที่เกลียดคุณมักพยายามกระตุ้นให้คุณตอบโต้ด้วยความหวังว่า จะได้เห็นคุณเสียศูนย์ถ้าคุณนิ่งไม่ตอบกลับไม่โต้แย้งไม่ใส่อารมณ์ คุณกำลังแสดงให้เขาเห็นว่าเขาไม่มีอำนาจควบคุมอารมณ์คุณได้เลย ผลลัพธ์คุณจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าในเชิงจิตวิทยาและอีกฝ่ายจะค่อยๆหมดแรงเพราะไม่ได้ผลตอบสนองตามที่ต้องการ เคล็ดลับฝึกสติหายใจลึกๆและเตือนตัวเองว่าฉันเลือกนิ่งไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะฉันควบคุมตัวเองได้ นิ่งเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายควบคุมอารมณ์คุณ ได้ ในชีวิตจริงเราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของคนอื่นได้เสมอ บางคนอาจเกลียดเราโดยไม่มีเหตุผลอาจพูดจาทำร้ายหรือจงใจยั่วยุเพื่อให้เรา หลุดเพราะพวกเขาต้องการควบคุมอารมณ์เราให้ได้การนิ่งเงียบจึงเป็นเกราะ ชั้นดีที่ช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อในเกมอารมณ์ของใคร ทำไมเขาถึงอยากควบคุมอารมณ์คุณ คนที่เกลียดคุณหรือไม่ชอบคุณอาจต้องการความรู้สึกเหนือกว่าในทางใดทางหนึ่ง เขาอาจรู้สึกดีเมื่อเห็นคุณโกรธเสียใจหรือหวั่นไหวเพราะมันให้ความรู้สึกว่าเขาสามารถ กระตุกเชือกอารมณ์ของคุณได้เมื่อคุณแสดงความโกรธ หรือโมโหกลับมันเหมือนเป็นการมอบพลังใจให้เขาชนะโดยที่คุณไม่รู้ตัว นิ่งคือการปฏิเสธอำนาจที่เขาพยายามจะยัดเยียด การนิ่งไม่โต้กลับไม่สบตาด้วยความเดือดดาลไม่พูดประชดหรือแสดงสีหน้าเกลียดชังคือการสื่อสารว่า ฉันไม่ให้คุณเข้ามาควบคุมอารมณ์ของฉันได้ นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือการแสดงภาวะผู้นำในตัวเองสูงมาก เพราะคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ในเวลาที่โดนยั่วยุคือคนที่ชนะจริงๆในทางจิตวิทยา ตัวอย่างสถานการณ์วิธีนิ่งอย่างชาญฉลาด สถานการณ์หนึ่งเพื่อนร่วมงานพูดจาเหน็บแนมใส่คุณต่อหน้าคนอื่น การนิ่งแบบมีพลังยิ้มบางๆแล้วไม่ตอบกลับใช้ภาษากายสงบนิ่งแสดงความมั่นใจผ่านท่าทาง ผลลัพธ์ เขาจะรู้ว่าคำพูดเขาแทงไม่เข้า และคุณก็ไม่ให้ค่าพอจะตอบโต้อย่างเด็กๆ สถานการณ์สอง มีคนโพสต์แขวะหรือประชดคุณบนโซเชียล การนิ่งแบบมีวุฒิภาวะ ไม่โพสต์ตอบกลับไม่แชร์ไม่พูดถึงแม้จะรู้ว่าเขาหมายถึงคุณ ผลลัพธ์ คุณจะดูเหนือกว่าและน่าชื่นชมในสายตาคนอื่น ในขณะที่อีกฝ่ายจะดูเป็นคนที่พยายามเรียกร้องความสนใจอยู่ฝ่ายเดียว เครื่องมือฝึกใจให้นิ่งได้จริง สติหยุดความคิดทันทีเมื่อรู้ว่ากำลังจะโต้กลับ หายใจลึกสามครั้ง เทคนิคนี้จะช่วยให้สมองเย็นลงก่อนที่อารมณ์จะนำหน้าเหตุผล เตือนใจตัวเอง เขาทำอะไรฉันไม่ได้ถ้าฉันไม่ยอมให้เขาทำ ฝึกอยู่เฉยๆต่อคำวิจารณ์ ลองนั่งฟังโดยไม่แสดงความรู้สึกแล้วกลับมาทบทวนภายหลังด้วยมุมมองเป็นกลาง ความนิ่งคือชัยชนะเงียบที่เปลี่ยนเกม การนิ่งเงียบไม่ใช่การแกล้งทำเป็นไม่รู้สึก แต่คือการตัดสินใจไม่ให้ความรู้สึกมาควบคุมการกระทำของเรามันคือการบอกว่า ฉันยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเล่นตามเกมของคุณ คนที่ควบคุมใจตัวเองได้คือคนที่ไม่มีใครชนะเขาได้ หากคุณฝึกนิ่งได้สม่ำเสมอคนที่เคยพยายามทำร้ายคุณด้วยคำพูดหรือท่าทีจะรู้สึกว่าเขาแต่คุณไม่ได้ และจะค่อยๆถอยห่างไปเอง เพราะเขาไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไปแล้ว สอง นิ่งเพื่อให้การกระทำพูดแทนคำพูด แทนที่จะโต้กลับด้วยถ้อยคำหรือความโกรธใช้ ผลงาน หรือ พฤติกรรมของคุณเป็นคำตอบคนที่เกลียดคุณมักจะพยายามป้ายสีหรือบิดเบือนความจริง การนิ่งและทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอคือการสร้างหลักฐานเงียบๆว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด ผลลัพธ์ คนรอบข้างจะเริ่มเห็นความจริง และภาพลักษณ์ของคุณจะยิ่งน่าเชื่อถือในขณะที่คนที่เกลียดคุณจะค่อยๆถูกมองว่าขาดความน่าเชื่อถือ เคล็ดลับ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและมุ่งมั่นทำสิ่งดี โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับใครทั้งนั้น นิ่งเพื่อให้การกระทำพูดแทนคำพูด อย่าเสียเวลาอธิบายตัวเองกับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์การเข้าใจผิด และคำพูดที่บิดเบือนบางครั้งการนิ่งเงียบไม่ตอบโต้ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคำพูดจะพูดแต่เพราะคุณ เลือกที่จะให้การกระทำของคุณเป็นคำตอบที่ทรงพลังและจริงแท้ยิ่งกว่า คำพูดสามารถบิดเบือนได้แต่การกระทำไม่เคยโกหก คนที่เกลียดคุณอาจบอกกับคนอื่นว่าคุณไม่เก่ง คุณหลอกลวง หรือคุณไม่จริงใจ แต่เมื่อคุณนิ่ง และทุ่มเททำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่อง คนที่มองดูอยู่จะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดมันสวนทางกับสิ่งที่คุณแสดงออก การกระทำที่จริงใจสม่ำเสมอและมั่นคง จะกลายเป็นกระจกสะท้อนความเท็จของคำพูดที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ ทำไมการนิ่งจึงทรงพลังยิ่งกว่าการเถียง เพราะการเถียงคือการเอาตัวเองไปอยู่ในเกมของอีกฝ่าย ยิ่งโต้ตอบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดูเหมือนคุณต้องการพิสูจน์ตัวเองยิ่งพูดมากยิ่งถูกบิดความหมายได้ง่าย เพราะการนิ่งช่วยให้คนรอบข้างใช้วิจารณญาณเอง คนที่สังเกตพฤติกรรมคุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่าใครจริงใครปลอม เพราะเมื่อคุณทำให้เห็นไม่ต้องพูดให้เปลืองแรง ความสำเร็จของคุณจะเป็นเสียงที่ดังที่สุดโดยไม่ต้องพูดสักคำ ตัวอย่างสถานการณ์วิธีใช้การกระทำเป็นคำพูด สถานการณ์หนึ่ง คนกล่าวหาว่าคุณ ขี้เกียจ และไม่เอางาน วิธีนิ่งตอบ ไม่ต้องโต้เถียงหรือโพสต์ปกป้องตัวเองแต่ตั้งใจทำงาน ให้เต็มที่ส่งงานตรงเวลาและพัฒนาให้ดีขึ้น จนผลงานพูดแทน ผลลัพธ์ ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะเห็นถึงความรับผิดชอบจริง และคนที่กล่าวหาอาจกลายเป็นผู้ที่พูดลอยๆ ไร้หลักฐาน สถานการณ์สอง มีคนบอกว่าคุณปลอมเสแสร้ง หรือสร้างภาพ วิธีนิ่งตอบ แทนที่จะพยายามอธิบายว่าคุณจริงใจแค่ไหนให้แสดงออกด้วยความสม่ำเสมอ เช่นการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลการอยู่ในความเงียบและความอ่อนน้อม ผลลัพธ์ คนรอบข้างจะเริ่มแยกแยะได้ว่าใครทำเพื่อภาพและใครทำเพราะใจ เคล็ดลับ ทำอย่างไรให้การกระทำ สื่อสาร แทนคำพูดได้ รักษาความสม่ำเสมอ การทำดีครั้งเดียวอาจดูเหมือนแสดงแต่การทำดีซ้ำๆสื่อถึงความจริงใจ อย่าเรียกร้องคำชมอย่าป่าวประกาศความดี ความดีที่แท้จริงไม่ต้องอวดเพราะคนที่มีตาจะมองเห็นได้เอง ให้ผลลัพธ์เป็นสิ่งยืนยันตัวตนคุณ ความสำเร็จผลงานหรือแม้แต่ความสุขในชีวิตของคุณจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เคยดูถูก เมื่อการกระทำดังพอคำพูดจะกลายเป็นเสียงเบา คนที่พยายามทำลายคุณด้วยคำพูดจะหมดพลังไปเองเมื่อความจริงจากการกระทำของคุณ เริ่มเปล่งเสียงออกมาอย่างเงียบๆแต่หนักแน่น คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะด้วยคำพูดแต่คุณสามารถ เอาชนะในระยะยาวด้วยความมั่นคงและการกระทำที่เปล่งพลังบริสุทธิ์ออกมา ความเงียบของคุณไม่ได้ไร้เสียงแต่กำลังพูดด้วย ภาษาที่แท้จริง พูดให้น้อยทำให้มากแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นเสียงที่ดังกว่าทุกคำอธิบาย การนิ่งเงียบแล้วลงมือทำคือการแสดงความแกร่งโดยไม่ต้องใช้อารมณ์ สาม นิ่งเพื่อรักษาความสงบภายในและพลังชีวิต การตอบโต้คนที่เกลียดคุณด้วยความโกรธ หรือการเอาคืนอาจทำให้คุณหมดพลังโดยไม่จำเป็น ในทางตรงกันข้ามการนิ่งเงียบช่วยให้คุณสงบมีเวลาทบทวน และรักษาพลังชีวิตไว้ใช้กับสิ่งที่มีค่าจริงๆ ผลลัพธ์คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้นมีความสุขกับชีวิตของตัวเองและไม่หลงไปตามเกมอารมณ์ของผู้อื่น เคล็ดลับใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองปรับสมดุลใจเช่นการทำสมาธิเดินเล่นหรือเขียนบันทึก นิ่งเพื่อรักษาความสงบภายในและพลังชีวิต บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่ทำลายใจเรา ทุกครั้งที่คุณตอบโต้ความเกลียดความขัดแย้งหรือคำพูดแย่ๆด้วยอารมณ์คุณกำลังเสียพลังชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว ในทางตรงกันข้าม การนิ่งเงียบไม่ใช่แค่การป้องกันตัวเองจากคนอื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีสำคัญในการรักษาความสงบภายในและเติมพลังให้กับจิตใจของคุณเองอย่างลึกซึ้ง พลังชีวิตของคุณมีจำกัดอย่าให้ใครดึงมันไปง่ายๆ ทุกวันเราตื่นขึ้นมาพร้อมแบตเตอรี่พลังใจที่จำกัด ถ้าเราใช้มันไปกับความโกรธความแค้นหรือการเถียงกับคนที่ไม่มีค่าพอ เราก็จะหมดแรงที่จะทำสิ่งสำคัญในชีวิตเช่นการดูแลตัวเองการพัฒนางาน หรือการใช้เวลากับคนที่รัก การนิ่งเงียบคือการเลือกจัดลำดับความสำคัญในใจตัวเอง คุณไม่ได้ หนีปัญหาแต่คุณแค่ไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่มีค่ามาแย่งพื้นที่หัวใจของคุณ คนที่สงบในใจไม่จำเป็นต้องชนะในคำพูด ใครๆก็อยากเอาชนะแต่การชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครพูดเก่ง หรือใครเสียงดัง มันอยู่ที่ว่าใครยังมีใจที่สงบ ท่ามกลางพายุของความเกลียดชังได้ การไม่ตอบโต้คือการแสดงว่าคุณเข้มแข็งพอที่จะไม่ต้องขอความยืนยันจากใคร ความเงียบคือเวลาเยียวยาใจตัวเอง ในขณะที่คุณนิ่งไม่ตอบไม่โต้กลับ คุณกำลังให้ตัวเองมีเวลาได้ฟื้นฟูจากความเสียหายทางอารมณ์ คุณได้ทบทวนว่าอะไรสำคัญจริงอะไรควรปล่อยไปและอะไรที่คุณไม่ต้องรับมาเป็นภาระของหัวใจ ความเงียบเป็นที่ว่างที่ทำให้หัวใจหายใจได้อีกครั้ง ตัวอย่างวิธีนิ่งเพื่อรักษาพลังชีวิตในสถานการณ์จริง สถานการณ์หนึ่ง มีคนพูดจาดูถูกหรือก้าวร้าวใส่คุณ แนวทางนิ่งตอบ ไม่ต้องรีบแก้ต่างหายใจลึกๆแล้วตอบกลับด้วยคำสั้นๆ หรือนิ่งเฉยถ้าจำเป็นให้พูดว่า ขอบคุณครับ ค่าที่แสดงความคิดเห็น คุณไม่ได้เสียศักดิ์ศรีแต่คุณกำลังรักษาพลังชีวิตไว้ใช้กับเรื่องที่ดีกว่า สถานการณ์สอง โลกโซเชียลเต็มไปด้วยคำพูดโจมตีแขวะ แนวทางนิ่งตอบ อย่าโพสต์โต้ตอบอย่ากดแชร์หรือพยายามอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่ตั้งใจเข้าใจแต่แรก พลังชีวิตคุณมีค่ากว่าการชี้แจงให้คนที่ไม่ฟังอยู่แล้ว เครื่องมือสร้างกรอบสงบในตัวคุณ ฝึกสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที แค่หลับตาหายใจลึกๆปล่อยความคิดแล้ว อยู่กับปัจจุบัน จะช่วยฟื้นฟูพลังใจได้มหาศาล เขียนระบายลงสมุดแทนการพูดออกมา การเขียนช่วยปลดปล่อยอารมณ์ โดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ และไม่สร้างผลเสียย้อนกลับ อยู่กับธรรมชาติบ้าง เสียงใบไม้ความนิ่งของลมและแสงแดดอ่อนๆ มีพลังเยียวยาที่แม้คำพูดก็ให้ไม่ได้ เมื่อคุณนิ่งพอคุณจะพบว่า คนที่เคยทำให้คุณโกรธดู เบาลง และไม่มีอำนาจเหนือใจคุณอีกต่อไป ความคิดจะคมชัดขึ้น เพราะไม่มัวหมุนวนอยู่กับอารมณ์ด้านลบ คุณจะดึงดูดความสงบความเมตตาและสิ่งดีๆเข้าหาตัวเอง ชีวิตคุณจะเบาลง เพราะคุณเลิกแบกสิ่งที่ไม่ควรแบก ความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชาแต่มันคือพลังที่สงบและมั่นคงจากภายใน คนที่สงบได้แม้อยู่ท่ามกลางคนที่เกลียดคือคนที่มีพลังชีวิตแข็งแรงเกินกว่าจะถูกทำลายด้วยคำพูดใดๆ